อ้าวหลวงกิจได้หน่อไม้มาจากไหนนั่นน่ะ
ที่ว่าหนาเศร้าให้มา นี่เลยตัวเดียวว่ารี้วิว
โอ
ซ่อนทำหน่อไม้ดอง แบบคนปัตตาลุงพี่น้องเดี๋ยวตั้งหน่อไม้ก่อน
โอ้หน่อใหญ่เลย
โอ้หน่อย่อยนี่ซ่องหน่อเลยนี่เป็นหน่อไม้ไม้ว่านนี่หน่อไม้ว่านแต่ก่อนอื่นไม่ได้เลยคนปัตตาลุงนี่พอเราแต่ปันนี้นี่ดี พอกันนี้มาแล้วแปลง หัวหูเสียบซ้อนพี่น้องแล้วก็ ปาดไล่เลยพวกอ้วเนี่ยตาแปลงก่อนอื่น เร็วช่วยกดติดตามลงกิจการเราลงทุนสูงแล้วตอนนี้ตาแปลงก่อน คลิปต้องตาแปลง จ้ะโรยนี่ เย็นโรยนี่แปลงนี่จัด อย่าลืมนะพี่น้องนะช่วยอุดหนุนนะ ว่าหูเสียบส้นไม่จะได้กาโฆษณานี่เพื่อวันหน้าเจ้าก้องกิจการเล่นอาจจะมีโฆษณามามั่ง เย็นร้อย ไปทำหน่อไม้วิธีทำหน่อไม้ ไปเหลา เดี๋ยวมดเหลาเอาไปเลย หนู นี่หยดเกี้ยวๆนี่เอาไม่ได้นะ หยดเกี้ยวๆนี่เอาไม่ได้ ออกเลยเก่งแก่ ตำเบนๆแบบนี้
ต้องบอกว่าที่ขูดมะละกอสารพัดประโยชน์
มาลงเล่นี่พี่น้องก็บอกก่อนว่าผมลงเล่นี่ ว่ามันบางพอไหม ได้นะ ติด ติด อะไรที่เลือดครับ มานี่ ตึง เจนี่พี่น้องเจลงในน้ำ ใส่ลงไป ก็อยู่นี่เลยตอนนี้ โอ้นี่ ดองหน่อไม้ไว้กินเองถึงใส่เกลือพี่น้อง นี่ตรงนี้120 กรัม ขีดหนึ่งประมาณนั้น ขีดกว่าๆ เจน้ำเกลือไปเลยพี่น้องอย่าให้ ใครติดเจคือจะไม่ให้ เขาประมาณ3 จอนเก๋ๆนะ ไม่ให้ หน่อไม้เนี่ย มันดำ ถูกกล่าวไว้เข้ากัน นี่แต่ตึงเอาไปปิดคว้านะพี่น้องนะปิดคว้าแล้วตึงเอาไปแช่ไว้ประมาณ1 วันกับ1 คืนนะ โอเคเดี๋ยวเอาไปปิดคว้าไปเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้คอยมาเปิดเล่พร้อมกันนะพี่น้องนะแล้วก็ดองต่อ เอาไป เก็บก่อน เอามาดูวันนี้วันที่เจ อันนี้หน่อไม้นี่เจไว้1 คืนนะพี่น้อง1 คืนกับ1 วันเนี่ยขึ้นเพือกเลย นะ นี่ ย่ำก่อน พาไปล้างน้ำรักช่องน้ำนะพี่น้องนะ นี่ ล้างน้ำช่องน้ำเด็ดน้ำออกก่อน เอาใส่น้ำ ใส่ลงไป ล้างรักช่องน้ำแม่ นี่ให้ความหึ่นเขาเรียกความหึ่นความคมมัน ออก นี่ ล้างน้ำแล้วพี่น้อง ซอกล้างไปซอกน้ำเลยอ่ะ แล้วก็มาใส่ใน กะละมังอีกที่นึง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะพี่น้อง นะแค่นี้พอแล้วก็ผสมด้วยน้ำสาวข้าว นะ แล้วก็ย่ำเบาๆ ย่ำเบาๆ ไอ้หน่อไม้นี่รู้สึกหนิ่มมือ จิ้มเลยได้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวลงที่ดีจิ้มเลยว่ารสถึงเกลือไหมของพอรู้สึกว่ามันออกเก็บนิดๆ ใส่ตรงนี้พี่น้อง พอดีไม่ได้ใช้จอนูเมื่อกี้กากาเอา นะ เอาได้ นะ ย่ำอีกที ให้น้องไม้มันอ่อนตัว ได้พี่น้อง จึงลองไปใช้ใน ขวดโลนี่ขวดที่เตรียมไว้ นะใส่ลงไป นี่ นี่ นะ ซึ่งน้ำเนี่ยเราก็ใส่ไปกันน้ำ เราจะเอาน้ำตาไรก็ แต่เพื่อนๆนะเอาปอต้วมนี่ ใส่ไปเลย เราใช้น้ำสาบข้าวสักนิดก็ได้เลยก็ได้นะพี่น้องใช้น้ำสาบข้าว นี่ประมาณนี้พี่น้อง นะ สักนิดก็ได้เอา น้ำสาบข้าวนะครับ ใจน้ำสาบข้าวเป็นข้าวเจ้านะเดี๋ยวก็ปิดคว้าให้เรียบสักนิด นี่นะครับ วิธีดองหน่อไม้ดอง นะแล้วเราก็ไปพักไว้ประมาณสัก3 คืน 3 คืน 4 คืนก็เอามา แกงได้ นะหน่อไม้ดอง ลองคิดไปก่อนเดี๋ยวจะซ่อนรีวิวทำ คลิปต่อไปไว้เล่ว่าทำอะไรเหล่านะโอเคก็ติดตามกันไปก่อนวันนี้ลูกคิดลาก่อนกับวิธีดองหน่อไม้หรือหน่อไม้ดองวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ